สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงสุรีนันท์ฤทธิเทวา ปัจจุบันทำธุรกิจคลินิกความงาม ที่มาของ Medaily นะคะ เราพบว่าคนส่วนมากชอบรับประทานอาหารเค็มรสจัดหรือปรุงรสเยอะค่ะ ซึ่งอาหารเหล่านี้เนี่ยจะมีโซเดียมสูง ผลที่เกิดจากการรับประทานก็คือจะทำให้เราหน้าบวมตัวบวมนะคะ หรือบางคนเนี่ยก็ชอบทานอาหารที่ย่อยยาก เช่นบุฟเฟ่ชาบู หมูกระทะ อาหารเหล่านี้เนี่ยเมื่อทานไปแล้วไม่ค่อยทานผักผลไม้ตาม ผลที่ตามมาก็คือเรื่องของระบบขับถ่ายค่ะ Medaily จึงออกแบบมาเพื่อแก้ปัญหาเหล่านี้ค่ะ แต่เราไม่ใช่ไฟเบอร์ทั่วไปนะคะ Medaily สามารถลดอาการบวม และยังสามารถดีท็อกซ์สารพิษออกจากตับได้อีกด้วยค่ะ ที่สำคัญเลยก็คือเราค้นคว้าข้อมูลทุกอย่างมาจากงานวิจัยทั้งสิ้นค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะจากการรับประทาน เมื่อทาน1กล่องจะช่วยเรื่องของระบบขับถ่ายค่ะ และเมื่อเราทานต่อเนื่องไป2กล่อง จะช่วยเรื่องของการลดการบวมน้ำและยังสามารถกระชับสัดส่วนได้ด้วยค่ะ ส่วนเมื่อเรารับประทานต่อเนื่องไป4กล่องนะคะ ก็ยังสามารถช่วยลดน้ำหนักได้ค่ะ โดยสรุปนะคะ Medaily ของเรามีความพิเศษกว่าไฟเบอร์ทั่วไปก็คือ 1. ลดอาการบวมน้ำได้ทำให้รูปร่าง firm กระชับ และยังสามารถลดน้ำหนักได้อีกด้วยค่ะ 2. เป็นพรีไบโอติกเกรดพรีเมียม ช่วยปรับสมดุลลำไส้และระบบขับถ่าย 3. นอกจากสามารถดีท็อกซ์ลำไส้ได้แล้ว ยังช่วยในการดีท็อกซ์ตับได้อีกด้วยค่ะ